งด้วยนะ เคเป้าไอ้นาด
คันเนี้ยนะ
มึงต้องมึงขึ้นไปเก็บนะโอเคป่ะ
มินจัดอะ
กูอ่ะตัวขับรถรอข้างล่างไอ้บ้องตัวยิงไอ้นาดตัวเก็บมาม่าตัวไฟกูอันนี้ตามกูเลยนะ
โอเคน่าจะล่มตัวไปแล้วแหละพี่
ไม่ล่มไม่ล่ม แผนเราสี่คนเราจะไม่บอกใคร แผนเราสี่คนเราจะไม่บอกใคร
ตาย
มันไม่ตายไอ้นาดโอ้มึงมีระเบิดยังเนี่ย
มี
สวย เปลี่ยนจากมาม่าตัวไฟเป็นมาม่าไปวางระเบิดแล้วเดี๋ยวไอ้นาดขึ้นไปเก็บ
ได้รู้เรื่อง เอามาพี่ระเบิด
เติมแล้วเหรอ
เติมแล้วดิทำไมอ่ะภาพไม่ตรงมึนปะเนี่ยมึนปะเนี่ย
เลขอะไรเลขอะไรมากมึงอ่ะ
319
ใครมันเลขหนึ่งวะ
กูไง
LK ชนคนตายไหนวะ
ไหนครับชนใครตายครับพี่
ใช้มือ
ชนใครตายอะครับ
ว่าปะ
ไม่รู้เขาไม่รู้
ชนใครตายครับ ชนใครตายครับคุณโซจู
พี่ชายครับพาไปเอารถได้ไหมอ่ะพี่ชายครับ
อะไรนะครับน้องชายพี่
พาผมไปเอารถได้ไหมครับที่กลาดครับ
ไปลงก่อนเลยพวกมึงข้างหลังอ่ะกูพาน้องชาย
2,000 2,000 2,000 เก็บ
ขอ 2,000ได้ไหมขอ2,000ได้ไหมน้องชาย
ได้ครับพี่ชายเปล่าเลยครับ
กระเป๋า37น้องชายพี่
ดีมากเลยพี่ชายน้อง
ไปไหมไปไหมเสื้อยืด
ขับไปเลยเดี๋ยวมา
พี่
ขับไปเลยขับไป
พี่เปล่าเลยครับ37แล้วครับ
37ครับน้องชายพี่
เลขหนึ่งด้วย
เลขหนึ่งไม่เกี่ยวน้องชายพี่ สวยครับผม
90
อ่ะเจอกันเด้อ
ขอบคุณมากครับพี่ชายผม
พี่ชายผม <laughs> แม่งมึนดีว่ะ เมื่อกี้กูเห็นคนตายอยู่ใต้อุโมงค์เห็นกูไหม
เออว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแหละโพสต์กูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยโพสต์
เออแล้วมันเรียกมันไอ้เหี้ยแม่งมาเรียกเราพี่ชาย
เออชัวร์
ชัวร์เลย ลิ้นสองแฉก
เหี้ยแม่งโดนชนตายอะ
เออน่าใช่เนี่ย
นี่ไงชัวร์เห็นปะ
มันนี่ดิมึงอ่ะเอ้ยไม่ใช่มีโดนชนตายป่ะครับพี่ เอ้ยน้องชายพี่โดนชนตายหรือเปล่า
อยู่ไหนวะไปเจอโรงพยาบาลละ
น้องชายพี่น้องชายพี่เพื่อน เพื่อนน้องไปไหนเพื่อนน้องไปไหน
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
พิมพ์จุดในทวิตให้ดู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาจารย์มึงเห็นไอ้เหี้ยเอาสาว
พิมพ์จุดในทวิตให้ดู
เจพี่ชาย
น้องชายพี่พิมพ์จุดในทวิตดิ
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ
น้องชายพี่โดนชนตายปะ ใช่เองปะใช่เองปะ
หวังเองโดนชนตายหวัง
อยู่ในวอลว่าไง
ชื่อผม
กูเรียก
LK ขาดหนึ่ง LK เกี่ยวอะไรอะไรวะเดี๋ยวมาน้องชายไปเจอนะ อะไรวะ LK ขาดอะไรวะ
อะไร LK ขาดหนึ่งคืออะไรวะ
อ๋อ
หน้าบ้านไง
เขาเช็คคนเขาเช็คคน
อ๋อ
ในรถอยู่ครบไหมน่ะช่างแจ็ค
ครบไอ้มาไปส่งสาวไอ้สัตว์
ไอ้มาไปส่งคนผู้หญิงเมื่อกี้นะ
เออ
เดี๋ยวกูจะไปส่งสักหน่อยมึงบอกมันทิ้งเขาไว้กลางทางแล้วกลับมานี่เลยเนี่ยกูต้องโมโหละ
โปเตโต้เปล่ายินได้ยินอยู่บนรถแล้วอยู่บนรถแล้ว
เข้าวอลด้วยนะ
9008ใช่
ใช่ครับน้องชายพี่
บอสมาพี่บอสมาแล้วพี่
ต้องเฝ้าบ้านหรือเปล่า
บอสมาแล้วสวยครับเอารถมาจอดได้สวยมากน้องชายพี่ ลง